เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในวันเช่นเดิมนะครับ วันนี้ครับก็มา ดู ID ที่ 4 นะครับ จริงๆ อีกคิวนึงผมติดต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็ ถ้าจะให้ดูย้อนหลังได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันติดต่อยาก <laughs> ผมติดต่อไม่ได้นะผมต้องขออภัยที่เขาอาจจะไม่ว่างนะครับผมทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงคิวสุดท้ายของวันนี้กันนะครับ ก็คือคนของวะรุสนะครับ คุณวรุษเนาะอันนี้อ่านชื่อผิดชื่อถูกเนี่ยขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ผมก็เขาบอกว่า เขามี2ส่วนให้ทำก็คือ BJ4 Solo นะครับช่วยดูให้หน่อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโถงพิพากษาไม่ผ่านเลยนะครับผม quest ไม่ผ่านโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ BJ4 Solo กันก่อนว่า BJ4 Solo ของคุณ ตัวของ คุณวรุษนะครับวรุษอันนี้ถ้าขออะไรอ่านชื่อผิดชื่อถูกอันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยจริงๆนะครับอันดับแรก BJ4 เรามาดูที่เสากันก่อนนะมาดูกันว่าเสาเป็น moment ไหนบ้างเนาะ โอ้โห เอางี้คุณเราต้องโฟกัสการอัพเสาเนาะ speed เนี่ยผมว่าพอแล้ว speed ไม่ต้องเนาะอันนี้คือเสา crit damage เนี่ยประมาณ 10ทำยังไงได้ให้เสา crit damage 10นะครับผมแล้วก็เสา ATK เสา ATK 10นะครับสวยแล้วสวยแล้วนะครับผมแล้วก็เสา def จริงๆก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวของธาตุ HP โอเคแล้วครับ HP โอเคแล้วไม่ต้องอัพต่อนะแล้วก็เสา ATK ไฟ 10นะครับถ้า 10 ได้จะ work มากๆนะครับที่เหลือไม่ต้องอัพนะครับไอ้ที่ผมยังไม่ได้พูดมาไม่ต้องอัพนะครับที่เหลือไม่ต้องอัพนะอัพเท่าที่ผมพูดมานะครับผมประมาณนั้นเนาะแล้วก็ BJ4 Solo ใช่ไหมครับเดี๋ยวมาดูซิว่าทีมของคุณเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะเรียกไงดี monster เป็นยังไง rune เป็นยังไงนะครับผมมาดูกันนะครับ โอเคเราได้ผมไม่ได้มีการจัด deck ไว้เนาะโอเคครับโอ้ยมีโพล่าไฟด้วยอันนี้ไม่น่ายากมากถ้ามีโพล่าไฟก็จะตอบโจทย์อยู่พอสมควรแต่ว่าเราต้องมาสังเกตที่ว่าโอดินเนี่ยมันตีแรงไหมด้วยนะ ไม่แย่ไม่แย่ทุกคนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้งานได้นะครับผม โอเค โอเคครับโอเค มัน ประเด็นคือไม่มี monster เอ้ยอนุบิดลมมีด้วยส่วนน่าสนใจน่าสนใจ โอเค โอเคโอเค แล้วก็มีตัวของธาตุไฟไหม damage ธาตุไฟอ้วนๆตุตะตุตะป่ะเขาเกลือแสงครับเขาเกลือแสงเขาเกลือแสงจริงๆต้องทำแยกนะครับต้องทำอีกตัวหนึ่งนะเขาเกลือแสงต้องทำ2ตัวนะครับผมก็คือตัวหนึ่งก็เอามาลงในเรื่องของ BJ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเอาไปใช้งานเนาะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยว damage ธาตุไฟไม่มีเลยแฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำอันนี้ให้แล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งนะ โอเคจริงๆ ID ค่อนข้างหนักอยู่นะอันนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะอย่าปั้น monster มั่วนะครับอันนี้คือเชียร์ว่าอย่าเพิ่งปั้น monster มั่วเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย monster ออกค่อนข้างสเปซสปะหน่อยนะครับเราควรโฟกัสในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือน้ำหนักอ่ะควรไป BJ นะครับควรไปทีม3หัวนะครับผมอ่ะก็ไม่อยากให้ปั้น monster มั่วเนาะดังนั้นก็พยายามลดหลั่นในเรื่องของการปั้น monster ลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็มาโฟกัสในเรื่องของ content ที่เราจะทำก็คือ3หัวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอ้ monster ก็ขาดอีกเยอะนะจริงๆขาดค่อนข้างหนักมาก เดี๋ยวผมวางตำแหน่งให้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่อง rune ต่างๆเดี๋ยวผมส่ง detail รายละเอียดให้นะครับผมเพราะว่า ต้องบอกก่อนเลยจริงๆผมเองก็ไม่ได้รับจัด rune ขนาดนั้นเนาะให้คำแนะนำเฉยๆนะครับผมส่วนเรื่อง rune ผมอยากให้ทุกคนทำเองมากกว่า ไม่ได้ได้ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีเอ้ยแบบพี่ผมจัด rune ไม่ได้เลยพี่อย่างเงี้ยค่อยมาปรึกษาอีกทีเนาะผมอยากให้เพื่อนๆฝึกทำเองกันซะเยอะนะครับไม่อยากให้ทำแบบผมไม่อยากทำให้ตัวแบบไม่อยากทำให้เลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะไม่ได้ฝึกของตัวเราเองเนาะเวลามีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้แบบทำแก้เองทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็สามารถเนี้ยก็สามารถสอบถามได้เรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยพี่วันไม่รับว่ะไม่ใช่นะผมแค่อยากให้เพื่อนๆทำเป็นเองแค่นั้นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทีม original ที่ผมใช้ทีมคล้ายๆกับวันเลยนะคล้ายๆกับวันเลยครับก็อันนี้เหลือแค่วากาบอลเนาะเหลือแค่วากาบอลแสงมาแซมด้วยก็น่าจะตอบโจทย์และทีมน่าจะใกล้ๆกับวันนะครับผม BJ4 ไม่น่าจะยากมากดูจากเสาแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมก็เหลือแค่ไปอัพเสาพวกธาตุไฟพวกธาตุอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นนะผมว่าก็น่าจะตอบโจทย์แล้วนะครับผมประมาณนี้โอเค วากาบอลเนาะแล้วก็ไม่มีแมวลมเหรอไม่มีแมวลมใช่ไหมครับ อ่าฮะ จริงๆแมวลมสำคัญมากนะครับผมในตำแหน่งของการ burst damage นั่นเองเนาะโอเคอันนี้เราเอาปอกไฟมานะผมปอกไฟ ปอกไฟปอกไฟปอกไฟ ไม่มีปอกไฟด้วยฮะไม่มีปอกไฟแล้วก็ไม่มีตัวของเขาเรียกนะแมวลมเนาะเดี๋ยวเข้าไปทำทีมอีกทีนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปขุดสมบัติใน rune มาในคลังมาแล้วกันเนาะ อ่าฮะอันนี้จะเป็นทีมอินุน้ำนะครับเป็นทีมอินุน้ำเนาะแล้วก็จะเป็นเมียไฟแต่ถ้าไม่มีเมียก็ใช้ตัวของแม่มดมืดแม่มดไฟได้นั่นเองครับเดี๋ยวเอาออกมาให้นะครับอันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ AI ของครูจริงๆใช้ครูไฟแทนได้นะแต่ผมว่า AI มันออกดอก มันกากไปหน่อยนะก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้ใช้สักเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโพล่าเอ้ยนี่ไงแมวมีอยู่แมวมีอยู่ทุกคนแมวมีอยู่ขอโทษผมไม่เห็นโทษทีโทษที ไม่เห็นโทษทีโทษทีนะฮะก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็เหลือแค่ตำแหน่งของปอกไฟเนาะ ทีมนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาเป็นตัวของแม่มดมาเนาะแม่มดมาก็น่าจะตอบโจทย์แหละ แล้วก็อินุมืดอินุมืดของน่าจะมีอยู่นะ นูมืดไม่มีหรอ มีไหมมีนูมืดไหมอ๋อมีนูมืดด้วยครับสวยครับ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นแส้ไฟครับแส้ไฟแส้ไฟเหมือนเห็นอยู่นะแวบๆนะครับผมเห็นปะแส้ไฟแวบๆแวบๆเหมือนเห็นอยู่แส้ไฟครับแส้ไฟแล้วก็จะเป็นตำแหน่งของฟรานนะครับผมฟราน อ่าฮะจะเป็นของฟรานนะครับ ไม่เป็นฟรานก็ได้นะอาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ครับเป็นหลอดแวมก็ได้แต่ผมว่าฟรานก็ work เหมือนกันนะครับไม่แย่นะครับผม อีกตัวหนึ่งจริงๆจะเป็นอินุไฟก็ได้นะเพื่อนๆนะอินุไฟ work นะ แต่ตัวนี้ควรมี buff ปีกควรมี buff ดาบหน่อยมันจะได้ burst damage แรงๆนั่นเองครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเหลือปลอดไฟเนาะเหลือปลอดไฟแล้วก็ตัวของ ครูนะครับผมไม่ใช่ครูสิแม่มดนะครับแม่มดมาดูกัน จริงๆต้องบอกก่อนว่า ID นี้ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะแต่อันนี้ก็เดี๋ยวทำทีมที่ผมไกด์ไปข้างต้นก่อนนะ3หัวนะครับทำ3หัวก่อนนะเราเข้าไปทำคอนเทนต์อื่นอันนี้คอนเทนต์อื่นคือด้วยความที่มันแล้วแต่ ID นะบางคนก็เล่นสนุกสนุก joy ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าในเมื่อคุณเข้ามาในคลินิก WAN KUNG แล้วนะครับแน่นอนครับคุณก็ต้องได้การบ้านกลับไปที่ค่อนข้างมหาศาลแล้วก็หนักมากนะผมดังนั้น ไม่ต้องท้อนะฮะไม่ต้องท้อไม่ต้องท้อนะท้อเอาให้ลิงถือพาม อะไรกันครับเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยมีเมียไฟด้วยเอ้ย work ว่ะ work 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 แต่ว่าไม่มีตัวของ อันนี้แฮะไม่มีตัวของ จิ้งจอกไฟแฮะจิ้งจอกไฟไม่มีก็ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับผมอ่ะส่วนเรื่อง rune เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับผมให้ไปฝึกทำเองเนาะถ้าทำไม่ได้ยังไงก็ค่อยปรึกษาแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็เราขาดตำแหน่งอีกอะไรตำแหน่งของปอบไฟตำแหน่งปอบไฟเป็น3ดาวเนาะปอบ3ดาวโอ้โหปอบไฟไม่มีเหรอถามจริงชิบหายแล้วเพื่อนๆตอบปอบไฟไม่มีว่ะ ถ้าปอบไฟไม่มีเดี๋ยวปอบไฟนะครับผมปอบไฟแนะนำนะครับปอบไฟคือตัวนี้นะครับผม ปอบไฟคือหรือหัวหอมไฟเนี่ยคือตัวนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดู นะครับหน้าตาน้องจะเป็นแบบน่ารักน่ารักหน่อยนะผมนี่คือปอบไฟนะ ตัวของนี้นะครับผมเนี่ยถ้าขั้นสูงนะครับอันนี้ฟาร์มได้จาก secret ดันนะครับผม secret ดันตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ secret ดันสิเขาเรียกว่าด่านนะครับด่านนี้นะครับผมฟาร์มได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคส่วนเรื่องรายละเอียด rune ก็เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้นะครับแล้วก็อาจจะฟาร์มตัวของเนโคหนักหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องอาศัยวิวแล้วก็ตัวของโทสะเยอะมากแล้วก็ไฟนะครับหนอนสีก็น่าจะไม่มีปัญหานะหนอนสีไม่มีปัญหาเพราะว่าใน shortlist ของไม่มีปัญหานะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเค เรื่องรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมส่งคลิปให้แล้วก็อย่าลืมไปทำตามด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของทีม3หัวเป็นทีมที่ต้องลง detail เยอะนะครับลง detail ค่อนข้างหนักมากครับผมแล้วก็ไวกิ้งมืดนะไวกิ้งมืดเรายังไม่มีนะไวกิ้งมืดมี secret ดันนะครับเพื่อนๆไวกิ้งมืดสำคัญมากนะเป็นตำแหน่งชุบนะครับแล้วก็ฮาปูนะครับคน awake นะครับผม อันนี้ก็ปอกไฟปอกไฟไม่มีเนาะปอกไฟไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนทีมนี้ครบแล้วนะครับผมครบแล้วนะครับก็คือตัวนี้ สวยงามครับ ทีมนี้ครบนะครับทีมนี้ครบเนาะแล้วก็เหลือแค่อีก2ทีมนะครับที่ไปหาเพิ่มนะครับผม ตำแหน่งเดี๋ยวพูดก่อนทีมกลางนะครับผมเดี๋ยวผมพูดไปทีละ phase แล้วกันเนาะเพื่อจะให้แบบเห็นภาพง่ายๆนะครับผมว่าตัวไหนต้องทำขึ้น6ดาวบ้างแล้วก็ตัวไหนต้องใส่ rune แบบไหนยังไงบ้างนะครับเพื่อที่ไปฟาร์มกันนะครับผม เริ่มที่ทีมกลางก่อนนะครับผมทีมกลางเนี่ยตำแหน่งของอนุบิดนะครับควร awake เนาะแล้วก็ใส่เป็นตัวของ2ไฟ1วิวนะครับแล้วก็ตำแหน่งของลีดนะครับหรือพูดง่ายๆคือธนูธาตุไฟเนี่ยควรใส่เป็น3ไฟนะครับข้าวเกลือแสงครับข้าวเกลือแสงควรปั้นอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เป็น2ไฟ1วิว skill ควรเต็มนะครับแม่นยำ85นะครับผมแล้วก็ตัวของโอดินนะครับโอดินคือ crit rate 58นะครับเน้นนะครับ crit rate 58นะครับแล้วก็ควรเป็นโทสะแล้วก็เป็นวิวนั่นเองครับ skill ที่3ควรเต็มครับควร skill ที่3ควรเต็มเนาะแล้วก็ฮาปูไฟครับฮาปูไฟควร awake นะเพราะจะได้ skill ที่3มาใส่เป็น2ไฟแล้วก็1วิวนั่นเองครับตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตัวของไวกิ้งมืดเนาะไวกิ้งมืดเนี่ยควรเอาไว้สัก5ดาวก็พอแล้วไม่ต้อง6ดาวเนาะใส่เป็น2ไฟ1วิวนะครับในช่วงพื้นฐานเนาะประมาณนี้ไม่มีอะไรยากมากนะครับผมแล้วก็ ทีนี้ทีมตรงกลางนะผมทีมอินุนะครับทีมอินุน้ำอินุน้ำปกติครับที่เราใช้เลยนะครับอินุน้ำปกติเนาะตำแหน่งของเมียนะครับผมเมียไฟก็พยายามเอา wake นะครับเอา wake แล้วก็ใส่เป็น2ไฟแล้วก็1วิวนั่นเองครับผมโพล่าไฟครับโพล่าไฟต้องใส่เป็น rune โทสะแล้วก็เป็น rune ตัวของวิวเนาะ ตัวนี้ skill ควรเต็มนะครับเพราะว่าถ้า skill ไม่เต็ม damage มันไม่แรงสักเท่าไหร่ควรเต็มนะครับผมประมาณนี้เนาะ crit rate ถ้าเป็น monster ธาตุไฟนะครับผมพยายามทำ crit rate อยู่ที่ 58 ขึ้นไปไม่ควรต่ำกว่า 58 นะครับแล้วก็ monster ที่ไม่ใช่ธาตุไฟควรทำ crit rate อยู่นะครับผมทั้งหมดประมาณสัก 81ประมาณ 81 เนาะอย่างนี้สวยเลย แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าทำแบบ damage แล้วก็ทำ speed ให้เร็วขึ้นหน่อยนะครับผมประมาณนี้เนาะ แซ่ไฟก็ควรขึ้น 6 ดาวนะครับผมทีมนี้ทั้งทีมนะครับยกเว้นตัวของเมียไฟนะครับผมควรขึ้น 6 ดาวหมดเลยนะแล้วก็เป็น damage เนาะแล้วก็ตัวของฟรานครับฟรานควรมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมฟรานเนี่ยจะใส่เป็น 5 ดาวก็ได้ครับผมเอามาอีกตัวหนึ่งนะครับรู skill ไม่ต้องเต็มก็ได้ ใส่เป็นตัวของไฟนะครับผมเป็น2ไฟ1วิวก็ได้แล้วแต่นะครับไม่ว่ากันนะครับผม speed ไม่ควรเกิน 68 นะครับไม่ควรเกิน 63 ทั้งหมดเลยนะ monster ทั้งหมดโดยภาพรวมไม่ควรเกิน 63 เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดในคลิปบอกไปอีกทีหนึ่งนะครับผมให้ไปดูศึกษาเพิ่มเติมเนาะตำแหน่งของทีมต่อมานะผม อันนี้เราไม่มีเพียงปอกไฟเนาะปอกไฟผมให้ดูแล้วเนาะหน้าตาเป็นยังไงนะครับปอกไฟไม่มีนะครับก็ถ้ามีปอกไฟก็แนะนำนะครับทีมนี้ทั้งทีมควรเอาขึ้นเป็นตัวของ 6 ดาวทั้งหมดนะครับ skill ควรเต็มนะครับ skill ตัวควรเต็มทั้งหมดเลยทีมนี้ด้วยความที่รูรูเรายังไม่ได้เกิดเคสของการเอาเวคัน2เราควรจะต้องใส่วิวนะครับทุกตัวนะควรต้องใส่วิวนะครับผมประมาณนี้ monster ที่เหลือนะครับผมที่เป็นข้างล่างแถวล่างเนี่ยเป็น damage เนาะประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ BJ4 ไม่มีอะไรยากนะครับผมแต่ว่าเรื่องของการเรียง turn order แล้วก็ damage ต่างๆเองควร smooth นะครับควรเป็นแบบเขาเรียกไงมันมี trick ของมันอยู่นะครับเอาประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของเขาบอกว่า ตัวของโถงพิพากษาไม่ผ่านสักรอบนะครับ โถงพิพากษาไม่ผ่านเลยครับไม่100%เลย quest ไม่ผ่านโอเคมาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะครับผมตำแหน่งของแวมไฟเนาะ skill ไม่เต็มนะครับสำคัญมากๆ skill ควรเต็มครับ skill ควรเต็มเพราะ damage มันค่อนข้างที่จะเบาเนาะถ้า skill ไม่เต็มแล้วก็อย่างต่อมาครับผม speed ของแวมไฟช้าเกินไปครับ speed ของแวมไฟจริงๆควรประมาณ 20 บวกๆนะกำลังสวยเลยนะครับผมอันนี้สิ่งที่ต้องมาแก้ 2 อย่าง skill เต็มนะครับแล้วก็ตัวของ speed เร็วขึ้นนะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมต่อมาก็คือตัวของ3นุนะครับผม3นุไม่แย่ครับอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าโอเคเลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เราใส่ฮึดมาแซมด้วยไหมเนี่ยไม่มีฮึดนะครับอ๋อโอเคถือว่าไม่แย่ไม่แย่ใช้ได้อยู่นะครับ แต่เอาจริงๆไหม damage มันหายไปเยอะพอสมควรตำแหน่งของทีม3นุเมื่อกี้ถ้าเราขยันฟาร์มมังกรจริงๆอ่ะเราสามารถที่จะเปลี่ยน rune ได้นะทำให้เป็นทีม damage หน่อยอันนี้รู้สึกว่า damage มันยังไม่ค่อยเอื้อสักเท่าไหร่นะครับทีเนี้ยเวลาเราล็อกในการตีบอสเนี่ยเราต้องตีเสาก่อนนะเพื่อนๆอ่ะตีเสาก่อนนะครับไม่ใช่ตีบอสอ่ะถ้าเป็นตัวนี้พยายามตีเสาก่อนนะครับผมอ่ะตีเสาซ้ายเสาขวาแล้วก็จะเป็นบอสครับประมาณนี้ครับทำไมต้องตีเสาซ้ายก่อนเพราะว่าเสาซ้ายเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันเป็นเหมือนกับการเล่นเกตบอสนะเราต้องตีเสาซ้ายก่อนแล้วก็ตีเสาขวาแล้วค่อยมาตีบอสนั่นเองครับมันจะทำให้ turn order ของบอสเนี่ยมันไม่ได้เร็วจนเกินไปนั่นเองครับอ่ะมาดูกันซิว่าถ้าลงครบ10รอบเนี่ยมันจะ work ไหมมันจะโอเคหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น อือฮึ โอเคอันนี้คืออันนี้แม่นยำไม่ค่อยมีด้วยนะเพื่อนๆแม่นยำไม่ค่อยมีด้วยดังนั้นก็เรียกได้ว่าสาหัสสากรรจ์อยู่นะจริงๆควรมีแม่นยำนิดนึงนะผมอ่ะแล้วก็แวม damage มันเบาไปเนาะดังนั้นอย่างที่พูดไปว่าถ้าเราอัพเสา ATK แล้วหรือเป็นเสา ATK ธาตุไฟแล้วอย่างเงี้ยมันช่วยในเรื่องของการทำ damage แวมเนี่ยได้ดีขึ้นพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยเสาสำคัญมากนะครับอย่างเห็นไหมเมื่อกี้ตีดูดเลือดไม่ขึ้นเพราะว่าตัวของแวมเองอ่ะหนึ่งซับมัน damage มันเบาเนาะสอง skill มันไม่เต็มจริงๆเมื่อกี้แวมตีเสาเองอ่ะจริงๆอ่ะแวมต้องเลือดเต็มแล้วนะแต่พอแวมไม่เลือดไม่เต็มปั๊บเนี่ยมันทำให้เหมือนกับประมาณว่ามันก็ดูดมันก็ตีเบามันดูดเลือดเบาอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วโอกาส fail ก็จะสูงขึ้นนั่นเองครับผมประมาณนี้นะครับก็อ่ะ easy ครับ easy ไม่ยากมากไม่ยากมากก็ถือว่าเป็นทีมที่เรียกได้ว่าง่ายๆนะผมเป็นทีมง่ายๆแต่ว่าเราแค่ตีเสาผิดเมื่อกี้เราตีเสาซ้ายเสร็จแล้วก็เรายัดบอสเลยจริงๆมันไม่ใช่นะมันต้องตีเสาซ้ายเสาขวาแล้วก็ยัดบอสนั่นเองครับก็จริงๆมันไม่ได้มีอะไรที่พลาดหรอกครับผมแต่ว่าเพียงแค่เราตีเสาผิดเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเห็นไหมเลือดของอินุเองอ่ะค่อนข้างต่ำแล้วดังนั้นนะครับผมสำคัญมากอินุควรเป็น damage นะครับผมอินุเนี่ยจริงๆของเรามันไม่ได้เป็น damage เนาะพออินุไม่เป็น damage ปั๊บมันมีโอกาสที่จะ fail นั่นเองครับดังนั้นเนี่ยถ้าฟาร์ม3เรียงลำดับการฟาร์มคุณต้องฟาร์ม3หัวก่อนนะฟาร์ม3หัวเสร็จนะครับค่อยมาทำทีมอินุแล้วก็ค่อยมาทำทีมแวมให้มัน smooth ขึ้นให้มันอ้วนขึ้นนั่นเองครับ3หัวสำคัญมากช่วงนี้ให้หนักไปฟาร์มตัวของเนโคเยอะๆนะครับแล้วก็รีเพชเนี่ยมาฟาร์มเสาซะนะครับประมาณนี้เป็นต้นเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับคุณ วารุสด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ